<laughs> อืม อร่อยมากเลยค่ะ มากอืมใส่ขิงด้วยหัวหอมด้วย นี่ค่ะใส่พริกแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปใส่พริกด้วยอืมเลยนะคะหลายอย่างค่ะทุกท่าน อร่อยอร่อยค่ะทุกท่าน <laughs> หิวข้าวมากเลยแล้วนี่ก็ ผัดผักบุ้งค่ะนี่ค่ะผักบุ้งนะคะเราก็ใส่เต้าเจี้ยวนันนี้นะคะ ทานข้าวต้ม น่าทานมากเลย นี่ค่ะก็ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งผัดกับเต้าเจี้ยวนะคะนี่ค่ะ พืชผักสวนครัวอู้น่าทานน่าทานก็จะใส่รวมไปเลย อืม อร่อยค่ะทุกท่านอืม เลยเวลามาเยอะ น่าทานน่าทานทุกอย่างวันนี้ก็ปลาสลิดทอดค่ะมีแค่นี้เอง <laughs> อันดับแรก อืมเลยเวลามาเยอะแล้ว ขอบคุณเลยนะคะหลายอย่างค่ะทุกท่าน <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ นะคะทุกท่าน เมนูอร่อยอร่อยวันนี้ค่ะ ข้าวต้มอร่อยอร่อย อร่อยมาก ทานเลยละกันนี่ค่ะยำกุ้งแห้ง น่าทานมาก อร่อยมาก อืม อร่อย ผักบุ้งค่ะมีประโยชน์ <laughs> หิวข้าวมากเลยแล้วนี่ก็ ผัดผักบุ้งค่ะนี่ค่ะผักบุ้งนะคะเราก็ใส่เต้าเจี้ยวนะ อร่อยอร่อยค่ะทุกท่าน น่าทานมากเลยค่ะทุกท่าน ข้าวต้ม อร่อย อร่อยอร่อยค่ะทุกท่าน ต้มเนี่ย อาหารไทยๆเราเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน อร่อยจังเลย บรรยาย บรรยายเยอะเลยยังไม่ได้ทาน นะคะ ผัดแล้วก็อยากเผ็ดหน่อยก็ใส่พริกค่ะ นี่ค่ะ ทานกับข้าวต้มอร่อยอร่อยนี่ค่ะ ผักบุ้งนะคะ พืชผักสวนครัวเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน น่าทานมากเลยนี่ค่ะข้าวต้มนะคะ อร่อยอร่อยอาหารไทยๆเราเนี่ยแหละค่ะ ทานเลยแล้วกัน ยังไม่ได้ทานเลยนี่ค่ะ อร่อยจัง อืมวันนี้นะคะ ทานข้าวต้ม น่าทานมากเลย นี่ค่ะบรรยาย บรรยายเยอะเลยยังไม่ได้ทาน เลยนะคะ หลายอย่างค่ะทุกท่าน <laughs> หิวข้าวมากเลย แล้วนี่ก็ ผัดผักบุ้งค่ะ นี่ค่ะ ผักบุ้งนะคะ เราก็ใส่เต้าเจี้ยวนะ น่าทานมากเลย นี่ค่ะ ข้าวต้มนะคะ อร่อยอร่อยอาหารไทยๆเราเนี่ยแหละค่ะ ทานเลยแล้วกัน ยังไม่ได้ทานเลย น่าทานมากเลยค่ะทุกท่าน ข้าวต้ม อร่อย ทานเลยแล้วกัน นี่ค่ะ ยำกุ้งแห้ง น่าทานมาก น่าทานมากเลย นี่ค่ะ ข้าวต้มนะคะ อร่อยอร่อยอาหารไทยๆเราเนี่ยแหละค่ะ ทานเลยแล้วกัน ยังไม่ได้ทานเลย อร่อยมาก ข้าวต้มค่ะ เราก็เอาข้าวสวยนะคะ มาเปรี้ยวชอบทานมากเลยค่ะ <laughs> แล้วนี่ก็ยำไข่เค็มค่ะ เอาไข่เค็มด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีไข่ขาวไข่แดง <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ นะคะ ผัดแล้วก็อยากเผ็ดหน่อยก็ใส่พริกค่ะ นี่ค่ะ ทานกับข้าวต้มอร่อยอร่อยนี่ค่ะ ผักบุ้งนะคะ พืชผักสวนครัวเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน อืมเลยเวลามาเยอะแล้ว ขอบคุณก็ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งผัดกับเต้าเจี้ยวนะคะ นี่ค่ะ พืชผักสวนครัวอู้น่าทานน่าทาน ก็จะใส่รวมไปเลยน่าทานมาก อร่อยอร่อย นี่ค่ะ บุ้ง อร่อย วันนี้มีลมค่ะ ลมเยอะเลยอุ้ยน่าทาน นี่ค่ะ ข้าว อืม อร่อยค่ะท่านอืม เลยเวลามาเยอะ <laughs> หิวข้าวมากเลย แล้วนี่ก็ ผัดผักบุ้งค่ะ นี่ค่ะ ผักบุ้งนะคะ เราก็ใส่เต้าเจี้ยวนะ อร่อยจัง อืม อืมเลยเวลามาเยอะแล้ว ขอบคุณไทยนะคะ แล้วก็เอาไข่ค่ะ มานะคะ มาทำยำเหมือนกัน แล้วนี่ก็น่าทานมาก อร่อย อร่อย นี่ค่ะ บุ้ง เลยนะคะ หลายอย่างค่ะทุกท่าน เปรี้ยวชอบทานมากเลยค่ะ <laughs> แล้วนี่ก็ยำไข่เค็มค่ะ เอาไข่เค็มด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีไข่ขาวไข่แดง วันนี้มีลมค่ะ เหมือนฝนจะมาเลย อืมเลยเวลามาเยอะแล้ว ขอบคุณ น่าทานมากเลยค่ะทุกท่าน ข้าวต้ม อร่อยพริกบีบมะนาวค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึง เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ อร่อยนี่ค่ะ ยำกุ้งแห้ง ทานกับข้าวต้มเนี่ยแหละค่ะ หลายอย่างเลย อร่อย อร่อยค่ะ ทุกท่าน กุ้งน่าทานมาก อร่อย อร่อย นี่ค่ะ บุ้ง อร่อยจัง อืม ทานเลยละกัน นี่ค่ะ ยำกุ้งแห้ง น่าทานมาก ยำกุ้งแห้งค่ะ เห็นไหมคะ เรากุ้งนะคะ เอามายำค่ะ เห็นไหมคะ ใส่หอมนะคะ หัวหอม ใส่ อืม เลยเวลามาเยอะแล้ว ขอบคุณ เอ้ย ลงไป นี่ค่ะ หัวหอมนะคะ แล้วก็มีพริก นะ น่าทานมากเลย อันนี้อร่อยมาก ข้าวต้มค่ะ เราก็เอาข้าวสวยนะคะมา น่าทานมากเลยค่ะทุกท่าน ข้าวต้ม อร่อย บรรยาย บรรยายเยอะเลยยังไม่ได้ทาน อาหารไทยๆเนี่ยแหละค่ะ ข้าวนะคะ ข้าวต้ม ทานเยอะเลยค่ะ หิวค่ะ หิว <laughs> น่าทานมากเลยนี่ค่ะข้าวต้มนะคะอร่อยอร่อยอาหารไทยๆเราเนี่ยแหละค่ะ ทานเลยแล้วกันยังไม่ได้ทานเลย อร่อยมาก ข้าวต้มค่ะ เราก็เอาข้าวสวยนะคะมาอร่อย วันนี้มีลมค่ะลมเยอะเลยอุ้ยน่าทาน นี่ค่ะ ข้าว อร่อยมาก ข้าวต้มค่ะ เราก็เอาข้าวสวยนะคะมา จะเอาข้าวสวยนะคะ มาเคี่ยวนะคะให้นิ่มๆค่ะนี่ค่ะ เป็นข้าวต้มนะคะเห็นไหมคะข้าวสวย น่าทานมากเลยวัน <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ เอ้ยลงไปนี่ค่ะหัวหอมนะคะแล้วก็มีพริก นะ น่าทานมากเลยอันนี้พริกบีบมะนาวค่ะใส่น้ำตาลนิดนึงเปรี้ยวๆหวานๆนะคะอร่อยนี่ค่ะ ยำกุ้งแห้งทานกับข้าวต้มเนี่ยแหละค่ะ หลายอย่างเลย อร่อยมาก